วัดตะไกรนะครับ วัดตะไกรนี่อยู่ทิศ ตะวันตกของ คลองสระบัวนะครับ เป็นวัดที่ไม่ปรากฏหลักฐานแต่ว่าเป็นวัดที่ขนาดใหญ่ ท่านผู้ชมจะเห็นนะอันนี้คือกำแพงวัดนะครับอันนี้คือกำแพงวัด ท่านผู้ชมจะเห็นนะกำแพงยาวไปสุดนู่นเลย เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับ วัดตะไกร วัดตะไกรอยู่นอกเกาะเมืองนะครับ ด้านหน้าวัดอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับพอเข้าภายในบริเวณกำแพงวัดก็ ด้านซ้ายมือจะเจอ อุโบสถนะครับ อุโบสถมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่มีความสวยงาม ด้านหน้าก็จะมีฐานนะครับ ฐานสำหรับวาง ใบเสมา ผมพาเข้าไปชมในพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถมีขนาดที่ไม่ใหญ่ ภายในด้านหลังพระอุโบสถก็จะเป็นฐานชุกชี สำหรับวางองค์พระประธานนะครับ ผมออกมาด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีฐานสำหรับวาง ใบเสมา ด้านหลังสามตรงกลางสองแล้วก็ด้านหน้าหนึ่ง พระอุโบสถนะครับมีขนาดไม่ใหญ่ แต่ว่ามีความสวยงาม แต่ว่าตะไกรนี่ใหญ่นะครับ นี่คือกำแพงแก้วนะครับนี่คือกำแพงแก้ว ล้อมรอบพระอุโบสถ ส่วนนู่นคือกำแพงวัดนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะกำแพงวัดยาวไปนู่นเลยคือวัดมีขนาดใหญ่นะครับ พระอุโบสถนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำสำหรับใช้แต่ว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับ ผมว่าวัดนี้คงเป็นวัดที่มีความสำคัญระดับหนึ่งนะครับ ผมพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ตามผมมาเป็นกำแพงนะครับ กำแพงล้อมรอบ เขตพุทธาวาสนะครับ นี่เป็นทางเข้า ก็คือจะเป็นวิหารนะครับ เข้ามาจะเป็นวิหาร วิหารมีขนาดใหญ่ปานกลางนะครับ ด้านรอบวิหารก็จะเป็นเจดีย์ลาย แล้วก็จะมีพระปรางนะครับ ผมพาขึ้นไปชมวิหารนะครับ ด้านหน้าที่เห็นนี่คือเสานะครับ คือเสาขึ้นไปรับโครงหลังคา วัดอยุธยาสมัยก่อนโครงหลังคาก็เป็นไม้หมดนะครับ แต่ว่าเสาตัวเสาเนี่ยจะขึ้นก่ออิฐขึ้นไป ก่ออิฐฉาบปูนขึ้นไปนะครับ นี่คือภายในวิหารนะครับ ภายในวิหารวัดตะไกรนะครับ ซึ่งมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นฐานชุกชีด้านข้างวิหารนี่เป็นเจดีย์ลายเยอะมากเลยครับ เจดีย์ลายเยอะมากเลย ก่อเรียงติดกันเลยนะครับ ลักษณะเป็นฐานแปดเหลี่ยม ก็มีชาวบ้านนะครับ เลี้ยงวัว ก็ปล่อยวัวเข้ามากินหญ้านะครับ เยอะ นะครับนี่นี่เป็นกำแพงแก้วนะครับส่วนนู่นเป็นกำแพงวัด ก็ รอบวัดก็จะเป็น คลองเป็นคูน้ำนะครับ ตามแบบฉบับของวัดในอยุธยา วิหารลายนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถก็จะเป็นวิหารลาย ตอนนี้เหลือแต่ฐานนะครับ ครับบริเวณวัดนะครับ เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่จะมีประตูทางเข้าด้านหน้านะครับ สองประตูนะครับซ้ายขวา วัดมีขนาดใหญ่มากนะครับวัดตะไกร อยู่นอกเกาะเมืองนะครับ